สวัสดีครับ ผมชื่อนายนำชัย วงพร นักศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษสาขาช่างยนต์ ชั้นปีที่สามทับสอง รหัสนักศึกษาหกสองสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้า วันนี้จะมานำเสนอการเล่าประสบการณ์การฝึกงานนะครับ
ชื่อสถานประกอบการสถานที่ตั้ง
ก็สถานที่ตั้งนะครับ ชื่อสถานประกอบการชื่ออู่บางกะดีเซอร์วิสนะครับ ที่ตั้งก็เลขที่ เจ็ดสิบแปด มมสี่ ถนนพระรามสอง ซอยบางกะดี แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ครับ
ดำเนินการเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็จะเป็น อ่าการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ จะเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ครับ service ก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ครับ แล้วก็จะมี ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผม แล้วก็เติมน้ำยาเอครับผม ชุดคลัตช์ชุดเบรกครับผม
เอกสารการที่ใช้ในการสมัครงานหรือสมัครงานการฝึกงาน
ก็จะมีการติดต่อมาล่วงหน้านะครับ ก็ ติดต่อมาล่วงหน้าก็จะมีเบอร์โทรติดต่อมาล่วงหน้านะครับ แล้วก็มีเอกสารทางวิไลนะครับ ส่งมานะครับผม
บัญชีธนาคารมีหรือไม่
บัญชีธนาคารครับ มีครับผมก็ เปิดมาแล้วครับสามปีนะครับผมก็ครับผม ธนาคารกรุงไทยครับ
การแต่งกายในขณะฝึกงานแต่งกายอย่างไรบ้าง
ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับ ผมเสื้อสีดำนะครับ แล้วก็กางเกงขายาวนะครับ จะเป็นกางเกง ยีนก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันเป็น ออกเนื้อดำๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องไม่เลอะนะครับ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแตะก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นรองเท้า safety ก็ได้ครับ ครับผม
มีหอพักหรือไม่
หอพักนะครับอ่ามีหอพักให้ครับผม ครับ ก็ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
มี รถรับส่งหรือไม่มีการหักค่าหัวรถรับส่ง
รถรับส่งไม่มีนะครับผมเพราะว่าอยู่อยู่กินนอนที่อู่เลยนะครับผมไม่มีรถรับส่งนะครับ
มีสวัสดิการอย่างไรเช่นค่าตอบแทนต่อวันหรือต่อเดือนมี โอ ที หรือไม่
ก็ค่าตอบแทนนะครับ ก็จะเป็นเดือนนะครับผมแต่ส่วนค่า เป็นวันก็จะมีค่าข้าวให้นะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะครับผม ครับ
การเข้างานมีรอบไหนบ้าง
การเข้างานนะครับผมก็จะมี อ่าอย่างเช่นผมนอนในอู่นะครับ ก็ จะตื่นเช้ามานะครับ แล้วก็ประมาณเจ็ดโมงอ่าแต่งตัวอะไรเรียบร้อยแล้วประมาณเจ็ดโมงก็มากวาดนะครับ กวาดทำความสะอาดที่อู่นะครับ แต่ถ้าเริ่มงานจริงๆก็แปดโมงครับผม
การ การที่ฝึกตรงกับที่เรียนมาหรือไม่
อ่าถามว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับผมเพราะว่าผมเรียนสาขาช่างยนต์นะครับผม อ่างานสถานที่ทำงานก็จะมีเกี่ยวกับซ่อมรถยนต์นะครับผมเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมระบบเบรกระบบคลัตช์ครับ
สถานประกอบการที่ฝึกมีสถาน ศึกษาอื่นฝึกหรือไม่
อ่ามีครับผมอ่ามีวิทยาลัยอื่นมาฝึกด้วยนะครับผมครับ
สถานประกอบการมีกฎระเบียบอย่างไรบ้างครับ
ก็มี การแต่งกายเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าตรงต่อเวลานะครับผมแล้วก็ ใช้เครื่องมือให้เป็นระเบียบครับผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยเก็บเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ อาจจะมี อ่า เออข้อข้อต่อไปตัดได้
ไปทำงานหรือไม่
ก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่ที่เรานะครับว่าจะจะอยู่ต่อหรือไม่หรือจะทำงานเลยก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่เราครับก็ แต่ทางทางที่สถานประกอบการก็อาจจะรับเรื่อยๆนะครับ ครับ
รายได้จากการไปฝึกครั้งนี้โดยรวมแล้วได้หรือเหลือมากี่บาท
ก็ได้มาอ่าหกเดือนครับก็ได้มาประมาณห้าพันบาทครับผม เสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ